ร่วมกันศึกษาค้นหาพระแท้ไม่รู้ที่พระดีไม่รู้วัดที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ได้ในรายการพุทธสยาม Channel
อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
หลวงพ่อเจ้าวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต ปี สองพันห้าร้อยหก รูปหล่อปั๊มบรรจุกิ่งหลวงพ่อเจ้าวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก โดยมีพิธีปลุกเสกเกจิคณาจารย์สายใต้จำนวนมาก และยังเป็นพระในพื้นที่ที่มีประสบการณ์สูงอีกหนึ่งรุ่น พระกิ่งหลวงพ่อพระใส ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง รุ่นสอง หลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดหนองคาย ที่มีการจัดสร้างรูปเหมือนออกมามากมายหลายรุ่น หนึ่งในนั้นคือพระกิ่งรุ่นสองที่ทำการจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พระกิ่งอู่ทองหลังวชลวัดชิโนรส ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พระพิธีดีออกวัดชิโนรสปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มีด้วยกันมากมายหลายแบบ ทั้งพระเนื้อผงและพระกิ่ง ที่มีเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศร่วมทำการปลุกเสก พระกิ่งหลวงพ่อพระชีวัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ พระกิ่งรุ่นแรก หลวงพ่อพระชี วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และได้รับการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่ดุล วัดบุรพาราม แห่งจังหวัดสุรินทร์ พระกิ่งหลวงพ่อทุ่งคา วัดบุรพาราม รุ่นสอง ปี สองพันห้าร้อยห้า จากประวัติการจัดสร้างพระกิ่งรุ่นนี้ มีการบันทึกไว้ว่า พระเกจิสายใต้ร่วมพิธีหลายท่าน อาทิเช่น หลวงปู่ทิมแห่งวัดช้างให้ และพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาว รูปหล่อพระชินราชรุ่นพานพระศรี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระเครื่องชุดนี้ถูกทำการจัดสร้างขึ้นณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก โดยการประกอบพิธีปลุกเสกอันยิ่งใหญ่ ณ พระอุโบสถ ที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชอันศักดิ์สิทธิ์ รูปหล่อพระชินราชวัดพรหมโยคี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระชินราชพรหมโยคีจัดสร้างขึ้นณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในช่วงสงครามโลกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยเจ้าคุณศรีแห่งวัดสุทัศน์ได้มอบแผ่นชนวนและร่วมพิธีทำการปลุกเสก พระพุทธชินราชลอยองค์ วัดเขาสำเภาทอง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พระพุทธชินราชวัดเขาสำเภาทอง พระเครื่องชุดนี้มีการเล่าขานต่อกันมาว่า หลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ได้ร่วมในพิธีทำการปลุกเสกไว้ก่อนที่ท่านจะมรณภาพลง พระพุทธนิรโลคันตราย พระชัยวัฒน์จตุรทิศ หรือพระชัยวัฒน์สี่มุมเมือง พระชัยวัฒน์ชุดนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีพระเกจินั่งปกปลุกเสกอาทิเช่น พระอาจารย์นำ หลวงพ่อปานแห่งวัดเขาอ้อ หลวงพ่อเจกแห่งวัดเขาตะวันตก และหลวงพ่อคลิ้งแห่งวัดถลุงทอง พระกิ่งชัยวัฒน์หลวงพ่อโตวัดบางพลี ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย พระชัยวัฒน์ชุดนี้จัดว่าเป็นพระชัยวัฒน์ที่หายากอีกหนึ่งรุ่นของวัดบางพลี โดยที่พระเครื่องชุดนี้ได้รับการอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่เผือกแห่งวัดกิ่งแก้ว และพระเครื่องชุดนี้ยังสร้างประสบการณ์มากมายให้กับผู้ที่ครอบครอง